น็อตไม่มีขยับเลยสักตัวนะครับ ถือว่าโครงสร้างของเขาสวยมากๆ ไม่มีการชนมาแน่นอน การันตีจากผมเองเลย และมีการรองรับจากบริษัทกูอินสเปคชั่น สำหรับวันนี้ผมมีรถมือสองสภาพสวย พร้อมใช้งานผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาท มานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมอีกหนึ่งคัน กับเจ้าคันนี้ครับ Honda Jazz ตัว 1.5 S iVTEC ปี 2013 สีแดงตรงรุ่นจากโรงงาน และที่สำคัญราคาจับต้องได้เพียง 319,000 บาทกับเจ้าคันนี้ คันนี้พิเศษยังไง โดดเด่นยังไง และจะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับสำหรับคันนี้ผมต้องบอกเลยว่า โครงสร้างบอดี้รถถังเดิมสนิทน็อตไม่มีขยับ สามารถตรวจสอบโดยการสแกน QR Code ได้เลย เพราะว่ารถคันนี้นะครับ ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Go Inspection เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถสแกน QR Code ได้ ดูเป็นลายลักษณ์อักษรได้ มีช่างมาตรวจสอบให้เรียบร้อย รับประกันการันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนครับ รถคันนี้มีอะไรพิเศษและโดดเด่นบ้าง มาชมมาเลยครับสำหรับคันนี้เป็นสีแดงจากโรงงาน มีชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคัน แต่เป็นติดตั้งเพิ่มเติม จากการใช้งานของลูกค้าเก่านะครับ มีสเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังครับ ส่วนไฟหน้านะครับใสกริ้งไม่มีชำรุดเสียหาย ไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีหักครับ แต่สำหรับรุ่น S นะครับ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ใช่ในส่วนของล้อแม็กนะ จะเป็นล้อกระทะฝาครอบครับสำหรับตัว S ของ Honda Jazz นะ ตัวกระจกเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้รอบคันนะ กุญแจยังไม่ใช่ keyless นะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบไขตัวรถธรรมดา มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมเบาะหนังสีดำทั้งหน้าและหลังครับ สภาพไม่มีชำรุดเสียหาย ไม่มียับ ไม่มีย่น ไม่มียุ่น สภาพพร้อมใช้งานเลย ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีหักตามคอนเซปต์ของรถสวยๆเลย พวงมาลัยเป็น power มี airbag 2 ตำแหน่งด้านหน้า วิทยุ standard จากโรงงาน แอร์มือปรับ เกียร์ออโต้เลขไมล์110,000 กิโลเมตรครับ ถือว่าใช้งานได้น้อยมากๆ และไมล์แท้ไมล์จริง สามารถเช็คประวัติที่โชว์รูมเราได้เลยครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ขึ้นชื่อว่า Honda Jazz นะครับ ภายในห้องโดยสารตอนที่ 2 โอ่โถง กว้างขวาง นั่งสบายตามสไตล์ Honda Jazz ครับ และในส่วนของเบาะแถวที่ 2 เนี่ย สามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถได้ พับแบ่งแยกเป็น 60-40 นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้นั่งพับมาเพื่อขนของก็ได้นะครับ ตอบโจทย์ในทุกโอกาสแน่นอน และในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น GE จะได้ไฟท้ายที่สลับเป็นสีขาวและสีแดง มีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้นะครับ E10 E85 แก๊ส91 แก๊ส95 ครับ เติมได้ทุกน้ำมันนะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีในส่วนของกล้องมองหลังนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ แต่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ย กว้างมากนะ ถ้าใครได้เคยสัมผัส Honda Jazz เนี่ยน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว และสำหรับโครงสร้างด้านหลังนี่ครับน็อตไม่มีขยับเลยสักตัวนะครับ ถือว่าโครงสร้างของเขาสวยมากๆ เดี๋ยวไปชมในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้าแบบชัดๆกันต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของโครงสร้างบอดี้รถถังด้านหน้าของรถคันนี้กันต่อครับสำหรับแก้มขวาคานหน้าแก้มซ้าย ไม่มีตำหนิไม่มีการแกะ ไม่มีการไข ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตฝากระโปรงทั้งสองฝั่งไม่มีไขครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คดูคมกลมดิกสติกเกอร์ต่างๆครบถ้วนครับบอลการันตียืนยันว่ารถคันนี้ซื้อต่อไปไม่มีการชนมาแน่นอน การันตีจากผมเองเลย และมีการรองรับจากบริษัทกูอินสเปคชั่นขอแจ้งราคาเลยกัน 319,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ ออกรถเพียง 9,999 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ยินดีดูแลและให้คำปรึกษา ฝากกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดรถดีๆ คันต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ